Hyundai H วัน นะครับ วันนี้เรามาดูงานเคสหนูเข้าไปทำรังในระบบแอร์ อันนั้นคือซากนะครับ เดี๋ยวต้องรื้อออกมาทั้งหมด แล้วก็ช่องด้านหลังเนี้ยจริงๆข้างหลังนี้อีกนะครับ ก็จะเป็นรูพัดลมเข้า อันนี้เราถอดบางส่วนออกมาแล้ว อันนี้จริงๆเรารับงานต่อมาจากอีกที่หนึ่งอะนะครับ เขาเปลี่ยนกรองแอร์ให้ ซึ่งมันไม่ มันไม่หายอยู่แล้ว เพราะว่าเศษซากอารยธรรมยังอยู่ครบเลย แถมเปลี่ยนกรองแอร์มาข้างเดียว H วัน มีกรองแอร์สองชิ้นนะครับ เปลี่ยนข้างเดียว ไม่หายอยู่แล้ว อันนี้ด้านในของตัวอาจจะเห็นว่ามีคราบน้ำด้วย อืม ต้องทำความสะอาดทั้งหมด ฆ่าเชื้อทั้งหมดนะครับ อัลติเมทจัดไปทำให้ครับ ยังอยู่กันครบเลยครับ อ่า ตัวโตขนาดนี้ ดึงซากออกมายังไม่ตายเลยนะครับ น้องสรุป ยังไม่ตายเลยครับ น่าจะประมาณสี่ตัว ใช่ไหมช่าง ห้าตัว ไม่ตายเลยสักตัวครับ อยู่กับลูกค้า โอเค จัดไป แล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำการล้างข้างหน้าใหม่นะครับ ประกอบคืนเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็ข้างในก็ประกอบคืนเรียบร้อยหมดแล้ว อ่า เรียบร้อยดี โอเคครับ